สวัสดีครับผม คร
วั
บวันนี้เออวันนี้นั้น
วันนี้
มากินตำป่ากับเด็กอีกแล้ว
โอ้ตำป่าเหรอครับวันนี้
ครับ
ตบปาก
เป็นตะแซ่บอีหลีครับ
โอ
นี่นะครับตำป่ากับเด็ก
ของแกอีหลี้ สุดยอดครับ ของแกครับโอ้จริงๆ
อืม
เอ้ยเสียงหนึ่ง
เรียกนางครับ
กินตำป่ากับเด็ก
กินตำป่าครับ
ตำป่ากับเด็กครับวันนี้
ครับกินตำป่าอีกเส้นเคยครับ
คุณหลายแล้ว
อ่าโอเค
ส้ม
โอเคนายอั๋นมากินครับ
ครับครับเดี๋ยวเออเด้อ
ครับ
ผมไม่กลายไปช่องเขาแล้ว
อันนั้นอันบังแดดให้ผมหน่อยครับ
โอ้โห
นานใจเย็นครับจะฆ่าลูกน้องแล้ว เขาก็แดนหนึ่งสองเก้าครับ
นี่นะครับ
นะครับ
พูดถ่ายแล้วเฮียตึมครับ
ออกออกกองซื้อออกกอง
ยัด หอยครับ
อืม
ขอกล่องซื้อครับ
อืม
ได้
อืม
ของผู้สาวแซ่บเหรอ
แซ่บครับ
คอยบอกภาษาเจ้า
นานมากินครับ
กินอะไรกินอยู่
เอาสิมาซิม
ครับผม
เดี๋ยว
มันชัดมาก
เดี๋ยวสอนให้ครับ
ของพี่แซ่บ
แต่เบิร์ดละมึง
เละอยู่ มัก
แม่แซ่บยัง
ไม่แพ้อยากกินปูเนี่ย
บอกเลยคอยไป
ไม่ต้องกระซิบแล้ว
คอยไปอยาก
ครับ ไม่ไม่ของดีครับนี่ครับช็อกโกแลตเป็นตัวครับ
นัดตัว
เมื่อว่ามั่งมั่งมั่งก่อนนะมั่งก่อน
คือสองอะไรอยู่แล้วว่าแก้เผ็ด
ว่ามันไปหาเต้นเต้นออกไป
คนดังสองคนครับ อันนี้ก็บ้าแม่ครับ
แต่ว่าสาวพรบอกมาเอาสาวพรมา
แต่ป้อนหรือตาเขียว
เอาแต่บอกกล้องบอก
กูจะขอบนะกูไม่อยู่นั่งหรอกกูนั่งล้าง
นี่มานั่งนี่
แต่ละหอย
กูไม่ได้กินน้ำมึงด้วย
นี่ค้างไป เออนี่นั่งอยู่ข้าง ยังไม่ได้กินเลยตอนนี้
หามึงเฮียจะกู
มาจากบ้านไหนน้องน้อง
ไม่ถือไม่ถือ
อีตื่นครับ
บ้าน
ครับ
อีเตือครับ
ดอนหวายบ่เฮีย
บ้านอีบอก
ดอนหวาย
บ้าน
เดี๋ยวอำเภอกันทวิชัยเขตสารคามครับ
ครับ
ลงทุนขี่รถมานี่
ใช่แล้วครับพายรถพ่วงครับเมื่อกี้
ว้าวว้าว
นี่หนึ่งหมาเจี๊ยบเกือบปริเย่แล้วครับ เกือบไม่ได้ไปหาในอันครับเกือบได้ไปหาใน ในฝันครับ คิดถึงนายอั๋นเลยมานะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกแม่กูไม่ได้
อืม
ไม่เคยเจอนะครับแต่คิดถึง
กินบอก
อืม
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 หวานเจี๊ยบ
เอฟซี
ไม่ นาชง
อร่อยวันเจี๊ยบ
เนื้อหยาบขนาดครับ
อ่ะ
พวกนั้นไปซื้อน้ำโค้กมาเหรอ ซื้อน้ำโค้กมาเลย
ลงทุนก็แต่งย้อนใช่ปะ
อืม
ว่าเดี๋ยวยูทูบแล้ว
พอเขาก็มีเขาจะไปกินน้ำเขา
พร้อมเสียหน้าอันครับ
พ่อแมงหมู
ใครอยู่ของเขาแล้ว
เจ้ากินอย่างนี้
โอ้ไป เดี๋ยวบอก กูเดี๋ยว
บักม่วงละ
แซ่บ
นี่ยัง เออแล้วกูบอกแป๊บนึง
เอาไม่เอาไม่
โอ้ยไม่ต้อง
ไม่เกี่ยวยังก็ไปโอด หนึ่งมัดเจียว
โอเค อันนั้นมาน้ำกันมัน
มากกว่า
มัน
บอ
บอก
เฮ้ย
บัว
เฮ้ยบ่แม่นแล้ว
เดี๋ยวเร็ว
ใส่มือนะครับขออนุญาตนะครับ ชอบชัดมากนะ
อนุญาตนะครับ
สีเขียวนะครับ อร่อยมากครับ
เต็มขาเลยครับ
เดี๋ยวพ่อครับ
ดาวที่กับปูนะ กำปู
บักฮุงไหม
ว่าลมครับ
นี่ปูครับปู ปูดอง
ครับปูดองดอง
อันนี้มาครับ
อืม
นี่นะครับ อันนี้ครับกล้วยตานี
อันนี้ลูกชิ้น
กินครับ
ว่าบักยูขับลูกชิ้น
นายอั๋นเอาลงจริงๆนะครับอย่าตัวนะครับ ด่าแผน ระวังมังกรพ่นไฟนะ พ่นไฟพ่นไฟ
ใส่หัว
มันอีอีเหรอ มันอีเหรอ
กูอยากอายแล้ววันนี้
อูช็อกโกแลตอย่าบังกล้องดิ
หนังแม็กเต็ม เหนื่อย
แตก
บักตัด โอ้ดีเว้ย
เอาน้ำมาเลยครับ
ดีเว้ยเกียงบักตัด
แซ่บแซ่บด้วยน้อง
อันที่เกี่ยววะครับ
นี่ครับผม
อัน
ครับ
แซ่บครับแซ่บ
มานั่งกินน้ำไหลวะ
ขออยากนะครับ
นี่คือสีเบิร์ดแล้วเนาะครับ
เว้ยเฮ้ย
เอ้
ขอเยอะนะตัด
โอ้
ครับผม
โอ้
นี่น้ำน้ำโอ้ย ได้ครับ
เอาไล่ฟันไล่ใจเย็น
เอาเข้าไปไว้
ไปครับเตือนครับ
นั่ง
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
ตาตาเขาเจ้าเร็ว
เอา เอานั่งก่อนนั่งก่อน
กินนั้นหมดไหม
เอาให้มันหมดเลย
กินนั้นหมดเลยกินนั้นหมดไหม กินนั้นหมดไหม
ไปกินไปกินลูกช็อกโกแลต
ตั้งแก้วมาฝากเลยนี่นี่
โอ้ยฝากผม
เอามากินมากิน
ฝากแน่อันดิยังมากินกันยังวะ
กินได้ครับ
เอารีบกินรีบกิน
กิน
จะได้รีบจะได้รีบกลับไปอ่านไปอ่านกขอคงอ
จะม่วง
แน่อันไม่กินเหรอครับ
กูกระทั่งอย่าไปเปลี่ยนต้นกระบองเพชรกูทั้งอย่าไปเสือกเรื่องของมึง
ยังต้องมาเสือกแค่ โอ้แสบครับ
นั่งขี่ก็ได้ทั้งน้อง
ก็เป็นยังครับมา
อีหลงวิญญาณหลง
มีแก้วไว้ได้เอาให้
เมียได้เอา
ตัดตัดออกเนี่ยด้วยครับหนา เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ครับ
นี่มาเส้นเสือ
จังหวะนี้ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ช็อกโกแลตกินได้ครับ ช็อกโกแลตกินตามคุ้มครับ
ช็อกโกแลตไม่ชีวิต
เห็นแต่แขนช็อกโกแลต
ไอ้ยำหัวแกอก โอ้โห น้ำมัน
หัวไก่โอ้ครับผมปาด
ก็เป็นไงนะครับ ตำคุ้งไข่นะครับกูซื้อ
โอ้ยไผ่มาเอาของไป
ในในอันเลียงครับ ในอันเลียง ในอันเลียงครับมือนี้
นานยังมา
ก็บอกว่าบะตองสูงมาก
เขาบอกคนนี้คนนี้มัน อันนี้เจ้าบาทอันนี้เจ้าบาท
ยี่สิบแปดบาทไปเอาไป มันประมาณไหนคิดว่าเก้าแปด
ซีมก่อนมันแสบบ่จะเอาไปขึ้นแล้วเจ้า
อืม แน่นอนเด้อ
มึงกินต้มไก่ไหมครับ
เอาอะไรอันยกไปทำไมครับ
ต้มไก่ครับโอ้โอ้โอ้ โอ้
อ๋อตัว
โอ้โหกระทั่ง
โอ้รสชาติคือแบบสี่เนี่ย
แต่บอก
โอ้ย
นี่นี่นี่บ้านอย่าว่าโชว์โง่อยู่นี่
เอา รสชาติคือแบบ
โอ้ไม่มีคนกินผักเลยนะครับจังหวะนี้
โอ้กินผักนะสัวปิงชูริงกินเยอะๆได้ตัวจะขาว เอานะครับน้องปิงชูริงก็
นายอั๋นกินใจนะครับนายอั๋นกินใจ
กินปูครับ
มึงมาได้ไหนครับอยู่ดี
กินพิมพ์
กินแล้วดำ
บ่แม่นไอ้บ่แม่นปัวคือประทายเป่าหาหน่อยนะ
คุณคุณ
นี่นี่
มันหัวแมงดังเสียบัก
เอ็ม
ปิงชูริง
โอ้ยแม่หัวโคตรดัง
เรียบน้องตัดหิวมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับโอ้โหวันนี้พา
โอ้กิน กินอยู่เพียง
พาผีมาปล่อยครับ
<laughs> มีรักกี่คนเนี่ย
โอ้ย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 แมงเกี่ย
อ๋อนั่งกินไปมึงอ่ะ
ส้มช่างเล่นน้ำ ส้มช่างว่าอาบน้ำ
มีแต่วัยรุ่นเยอะๆทั้งนั้น
แบงเขียวไม่ตัดมาเลย
มีแต่วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นอะไรครับเป็นเกย์ครับ
โอ้แม็กเป็นยังแม็ก
วัยรุ่นเด็กๆ
แข็งด้วยดี
อันนี้ก็เถยนะครับ
อันนี้หัดยิบห้า
ตาตาจะกินดูขี้มูกรุด
หน่อยมั้งเหรอบ่
เอามากินไหมกินให้เบิด ไว้บุเรียนผู
กล้วยตานี
กินเบิดตัวได้ตัดกินได้ โอ้เอฟซีมานะครับนายอั๋น
เอาเลยตัดแต่กูไม่สวยเลยตัด
ฮะ
เอฟซีมานานนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
แต่เป็นยากูบ่สู
เดี๋ยวกล้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
น้ำมันบ่หอ ต้องสิกาแดกกูไปเบิ่งน้ำมันก่อน
โอ้น้ำมันเจ้าเรือ
นั่นเลย
เฮ้ยครับนายอั๋นมือนี่โอ้ย
หน่อยนึง เออ เอาเออ
อืม
เฮลิคอปเตอร์วะ
เดี๋ยวน้องเอ้ย
กล้อง กล้องนี้ซื้อยังกล้ากินดีเดี๋ยวนี้
มาจากวันนี้มาจากหนองแว้งบ่อแก้วเนาะ มาหนองแว้งบ่อแก้วครับอันนี้เขตกาฬสินธุ์บ้านผมอยู่ ครับ
อันอันนี้ผู้ใดครับ
ไอ้ส่วนซุ้มนี่ก็มาตะเทศอำเภอกันทรวิชัยสารคามครับ
อันนี้หัว อันนี้หัวผู้ใดครับ อันนี้หัวผู้ใดครับ
ต้องต้องทิ้นขี่รถมา โอ้ดีใจหลายครับมาเยี่ยมมายามกัน
นี่
อันนี้บรรยากาศตรงไหนตรงหน้า
มันดึงอย่างวะ
อือฮึ
ไอ้ยเอาเอาไปตัดที่มา
พอแล้วอิ่มแล้วนี่
ยังไม่อิ่มครับ
ที่
น้องตัดยังหิวต่อ
อ๋อที่
ได้กินต่อครับ
โอ้ยปูนมัน
ราชเฮียโอ้ยโอ้ my god โคตรแม่มึงโคตรแม่มึงเอ้ย
ทำมึงไม่ได้เอาให้มันกิน ไอ้ยามาเซ็ตคอย
เด็กเยอะ
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
เอาให้บ่ดู
เอาเราเป็นยังที่จะเว้าเลยว่ามีเรื่องอีหยังทำไมต้องให้หาพี่เจ้าของ
บอกแล้วว่าหวานหวานไอ้น้ำนะครับนี่บอกอันนี้มันยังบอกกองแห้ง
เจ้
ก็ว่าถาม
เอาไหม
อุ้ยบักแต่ลิ้นตี
พี่แล้ว อันนั้นอันนี้อีก
เจอนะคำนั้น
กูมึงไม่ใคร
บักเวอร์มันเป็นหมักซูดิ้งปิงมึงเลยหมักซูดิ้งปิง
มึงบอกเห็ดเจียวไม่ให้กูกิน
ถ่ายหน้าตัวเองครับ เหลือมากครับผม สามกี่อะ
อืม
แม่ครับจะขายภาษาดูอะไรครับ
<laughs>
แบบนี้
โอ้โอ้สีกันแล้วก็ สีกันแล้วก็
เฮ้ยของแม่ยังเก่ง
บรรยากาศ
เว้ยเว้ยเว้ย
มีความเฮฮาหน่อยครับคึกคืนนิดหน่อยครับ
วันนี้ทำงานนะ
โอ้ย
เอ่อ ก็จะมี เอฟ ซี มาเล่นน้ำบอกเด็กหน่อยครับก็สมือนี่ เอฟ ซี ผู้รักผู้ใหญ่เนี่ยก็เริ่มคึกคืนกันแล้วครับสำหรับคลิปช่องผมครับ
สาเรียนความ
อ่า ครับ
ฟรี
ใจขอบคุณมากๆครับที่มาเยี่ยมมาเยี่ยมมายามผมครับมาเล่นน้ำ
อันนี้ว่าให้เกียรติ อุตส่าห์เรียนความไปความ
กินมาจ้ะ
กินเนี่ย
อันนี้
ลิ้นลิ้นลิ้นอะไรเนี่ย
โอ้
sorry
เฮียเลย เอาไปกินมาน้ำ
หลักอนามัย
นั่นนั่นทุบทุบเซสาดซะก่อนนะน้องทุบเซสาดซะก่อนน้องว่ามันสิแตกกันนะ
มึงคือมันผมใส่นี่
นั่นเนี่ยทุบเซสาดนะมันจะมาแตกเอออ้าวพ่อ
เออสาม
เอาบ่ก่อนนี่
เออ
ลูกต่อไป งับอันนี้ในในในแม็กครับเฮ้ยแม็กแม็กเซ็นได้ไหม
ราชวงศ์จาก
อืม
บอดมึงโยนมาทำไม มันคือขากูนะ
<laughs>
ตายแล้วแม่
อ๋อ โอ้ย
มึงสิมามึงก็มามาสั่ง
ใคร
บ่มี
อันนี้
ที่แต่มาว่าซี่
ครับผม
พี่ กูก็ต้องใจ
เออ
ของฝากจากบ้านน้องแดง
ทำผิดก็ทำผิดเกียรติทำผิด
หัวหนัก
บน
มึงก็หยุดปะ
สามารถปีด
ตาริงกริง ตกลงมาเห็ดเจียวกันแล้ว
กับ บนาไปเรียนไม่กลับเลย ฮะ มือเรียนพอ เที่ยง
มืออื่นกูหายไปตลาดไปละ
เรียกหยังฮะ น้ำหลักเลย มึงสิบ่ไปได้ไงมึงกำลังแสบ
เพชร ลงไปน้ำมัน
เบื่อแล้วเบื่อ
งานเขาขาย
เบื่อ อืม
ผมเงินลอยตัวเอง
เรียกมาราชวงศ์นะครับโอ้ยกินพักเนี่ยมันหล่อนเนี่ย
บอกกินผัก
ขอยัง
ยังนี่โอ้ย
ขอได้ค่ะ
หน้าเขา ตายเขาไม่ได้ใส่หน้า ตายเขา ยังเลยผัก ตายยากครับ
กินทั้งวันกินทั้งวัน
แล้วของฟรี
ทำมาอย่าง ทำมาว่า
ใส่บอ
แอบอยู่เด้
เอามาให้กินน้ำ
โอ้ตายไปหมดเลยเนี่ย ได้ไหม
โอ้
โอ้บรับแม่โอ้
อืม
โอ้โอ้น่า
เลย
เยอะ
นิสัย
บอกไม่รู้บอกกู ฮัลโหล
โอ้ยบ่ทัน
โอ้เอาคือไว้
เอาลูกหยัง
ถูกตับกูให้
ถุงบ้านหนัง มาเก็บครับเก็บเนี้ย
บักกะ บักลาล่างให้ไอ้นี่น่ะ
เอื้อ
ไป
นี่นี่เนี่ยน้ำอยี่ในถังนี่ น้ำในถังนี่
ตักเอาอยู่ฟ้า
อ่ะสไลด์ได้ย้อนได้คำนี้ได้ย้อน
อืม เออ
นี่สาสาทิมก้อนนี่สไลด์สไลด์น่ะ
นี่ว่างอันนี้ เย้
เออใส่ใส่ลัน
ตักเอาเมีย
เฮ้ยว่าหาไอ้กูมันซื้อไผ่จัด
แม่ ไม่ได้ถ่ายรูป